ครับสวัสดีครับ เช็ครถก่อนลงนาปีครับ <coughs> มันเสียหมดคน
ฮะ เดี๋ยวมึงจังยับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงจังยับ อยู่ลงไปข้างใต้
อย่ากูเจียกไม่เด้อ
เหี้ยตัวโป่มบ่
โอ้ยทุบ
บ่ทุบขี้ออกบ่
เมียน
ออกอยู่วะ
โอ้ไหมซะ เสียหนาหน่อยอีกมันหนุนกัน มันค้ำกัน
น้ำบ่เสมอ
โอ้ยว่าได้ทำคลิป
อ๋อจะต้องไปเนี่ยนะ
เดี๋ยวลบไหมลบไหมเลย มันดันกันทั้งสองข้างอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออกัน เดี๋ยวขีดตัวนี้ไปก่อน มันค่ายตัวนี้ลงตัวนี้มันสีสุดแล้วตัวนี้ ตัวนี้สีสุดเลย
เอาตัวนี้ลง
ตัวนี้ต้อง ดันออกเป็นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวดันเขาหรือดึงออกหรือดึงเขาวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่พ่อ แต่เขาเขาดันออกดันออกมันตัวสีมาพี่ เขาดันเขา เออต้องดันออก ตัวนี้ต้องดันออก
ลบกันนะ บ่ได้จับหนอซ้ำมัน
ฮะ ต้องจับตัวนี้
โอ้ย เออ จับตัวนั้นค่ายค่ายออกมามันค่ายค่ายกลับเข้ามาทางใน
โอ้ยจับบ่อยู่ มาบ่มี มันต้องดันตัวนี้เกี่ยวตัวนี้ออกมาออกมาออกมาเรื่อยๆนี่สิได้
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มันหมุนตามนี่ นี่
เดี๋ยวๆ
เป็นไงมันสิบ่หมุนตามวะ
ชิม ชิมลงมา
เกี่ยวตัวนี้สุดแล้วบ่วะ มันทันตัวนี้บ่ได้บ่ฮะ
เขียวลงมาสุดหรือบ่
ฮะ
เขียวลงมาสุดหรือบ่
นี่มันลงมาสุดแล้วตัวนี้
ทวนบ่ได้ตัวนี้มันตายตัว
บ่สิคีบไว้มันดิ้นบ่ให้มันดิ้นซื่อๆตัวนี้ สำหรับตัวนี้บ่ให้มันดิ้น ตัวนี้สิคายออกมานะ มันก็หมุนตามมันบ่
มันตาม มันต้องค่ายน็อตตัวเมียถอยกลับลงมา
โอ้ยไขตัวนี้ออกก่อนนะ
เขียวมันยังอยู่บ่
ไขตัวนี้ออกก่อน เบอร์ สิบเอ็ดกับสิบสอง ขันเหมือนไว้โพดเลย สีหลายสีหลาย
เดี๋ยวแต่คิดเบิ่ง
นี่เอา
มันมันสิได้รื้ออยู่บ่ฮึ
บ่ได้รื้อแล้ว
บ่ได้รื้อก็แต้ม
แต้มจุดจุดนี้กับจุดเทิงจุดกลางพุ่นเนาะ เนาะ
ได้คือกัน
เออ
เพราะถ้าได้รื้อมันต้องรื้อรื้อเบิดอยู่แล้วนะคิดว่า
อืม
<laughs> โอ้ยบ่ทันได้รื้อง่ายดอก
อืม
หามันบ่ ถึงอยู่แม่น <laughs>
โอ้โหหลงเนี่ย โอ้ย นี่ก็กำมาก่อน เอ้า
ไม่ก็อยู่ดี เพิ่มเพิ่มจุดที่สี่นะ
เออ
ถึงบ่
ตรงนี้
เอางี้เอาที่พอ
อ่าสร้างครับเสียม่วนครับ เสียม่วนรถไถฟอร์ดฮอลแลนด์
มาแล้วครับบักอะไรลูกกุ๊กยี่แม่มาแล้ว
ไปยืมตัวเพิ่นมาเชื่อมให้ เออ
ไปแต่สั่ง
จะสั่ง มาเรียนพี่ตัวมาเรียนพี่ กินดอกพวกพี่ไหม
เราเก็บโคกเราเก็บขาว
เฮ้ย อย่าไปคอมันสิหลุดหรอก
โอ้ยเจ้า ดูถูก เดี๋ยวได้ไหมเยี่ยม งามแต่บัด
ครับไถให้ไถนาเอิ้นเพิ่นได้ครับ เขตอำนาจเจริญเพิ่นไปเบิด
ละลอยโลกไปอย่างเดียว ไป ฮักก็หัดเตรียม
เอาอะไรเลยมัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวกันนะ ให้ได้ลวดตันเลียดให้งามไหม โอ้หวานคุยเว้ย ห่างเนาะ
นี่ครับผัวเจปุ๋ยครับ
จะสั่ง
โอ้ย
ขอนี่เมื่อกี้คือมีหัว
ขอเป็นขอต่อ
จังหวะ
เป็นขอต่อ
เออเออ
ขอต่อเขาต่อแล้วเขาหันมาคนนั้นนะ แต่มันบ่
โอ้ยแรงงานเลยวะ
มารับอีกหนึ่งนะ
ไปแล้ว ก็ก็ไปกัน
มันเริ่มเลยมันจะตัดออกที่โต้นะไหนมันเกินไป
บ่
เฮ้ยเบิ่งเบิ่งหลังไงเด้อ
เออ
มาครับ ซ่อมแซมเรียบร้อย ได้ไปจอดก่อน ไม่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  ไปไป ได้ได้ อ่ามึงครับเบาหนตะพันครับ
แล้วเด็กเบียดเขาเล็กหน่อย
รถเขาเก็บครับ
เด็กเบียดเขาเล็กหน่อย
เดี๋ยวถ้าคุณ
เออ ก็ได้อีกหรอก
บ่อย่ามันถือปั๊มมันน่ะ บ่เออถ้าปั๊ม เอาละบ่
เออ
เอาลงลง สิปิดคลิป โอเคสิปิด
ว่าได้ว่าได้ใช่ไหม
ขึ้น
โอเค
ขึ้นไปแล้วเลย
ขึ้นจังไดรับรถเรา
ถึงข้านมันว่าถึงข้านมันไหม
เฮ้ย
มันไปถูกถูกท้องอ่างมัน
อ๋อว่าหยังมันเป็นหยัง
อ๋อไป
ครับสิปิดคลิปเด้ออย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ด้วยครับ
กดไลค์กดกระดิ่ง
หนึ่งแรงใจเป็นกำลังใจให้ลูกหลาน ทีมงานหัวตะพานหัวดงหนองคองซิตี้
โอ้สวัสดีเด้อ
ขอบคุณครับ
กดตัวขาว